ขอแนะนำ Toyota Corolla 2026 การผสมผสานที่ลงตัวของนวัตกรรม สไตล์และสมรรถนะที่ยกระดับมาตรฐานใหม่ในตลาดรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัด จากแรกเห็นโคโรล่าโฉมใหม่ดึงดูดทุกสายตาด้วยกระจังหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวและไฟหน้า LED ที่ให้ความรู้สึกมั่นใจและทันสมัยบนท้องถนน เส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลจากหน้าจรดท้าย เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่เพิ่มทั้งความสวยงามและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะได้พบกับพื้นที่ภายในกว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม แผงควบคุมออกแบบอย่างลงตัวพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ที่ติดตั้งอยู่ตรงกลาง ทำงานสอดประสานกับหน้าปัดเพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบาย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบนำทาง การสตรีมเพลง และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทาง ระบบสั่งการด้วยเสียงช่วยให้คุณควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ใต้ฝากระโปรง Corolla 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรที่ปรับปรุงใหม่และขุมพลังไฮบริด 1.8 ลิตรที่ให้ทั้งสมรรถนะที่ราบรื่นและความประหยัดเชื้อเพลิง ตอบโจทย์สไตล์การขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือออกเดินทางไกลโคโรล่ายังคงให้สมรรถนะที่มั่นคงและน่าตื่นเต้น ทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดเด่นของโคโรล่าโดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ให้ระยะทางต่อการเติมเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม ลดจำนวนครั้งในการเติมน้ำมันและเพิ่มระยะเวลาการเดินทางของคุณ โตโยต้านำเสนอ Corolla 2026 ในหลายระดับรุ่นได้แก่รุ่นพื้นฐาน LE รุ่นสปอร์ต SE และรุ่นหรู XSE แต่ละรุ่นได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการและงบประมาณที่แตกต่างกัน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 25,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่น LE และรุ่นสูงสุด XSE เริ่มต้นที่ 31,000 ดอลลาร์มอบความคุ้มค่าที่ยอดเยี่ยมในทุกระดับ สรุปแล้ว Toyota Corolla 2026 เป็นการผสมผสานที่ลงตัวของดีไซน์ ความสะดวกสบายและความประหยัดน้ำมันด้วยคุณสมบัติที่หลากหลาย และความน่าเชื่อถือที่โดดเด่นของโตโยต้าทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่มซีดานขนาดกระทัดรัด โตโยต้าให้คุณไปได้ไกลลกว่าที่เคย